ไม่แพ้แล้วค่ะ ก็จริงๆแพ้แค่ช่วง 6-8 วีคเองค่ะ อันนั้นก็จะแบบหนักนิดนึง
อืม
แต่เราบ่นไม่ได้เพราะจริงๆแล้วคนบางคนเขาแพ้ยันคลอดเลยเราก็เลยแบบถือว่าโชคดีแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อใช่
ก็จะเหม็นนู่นเหม็นนี่เหม็นสามีบ้าง
อ่า
<laughs> มีบ้างอะไรค่ะเหม็นที่อะไรที่เราเคยชอบกินแบบอยากกินพะโล้
อืม
อยากกินขาหมู
ครับ
ก็เหม็นอะไรหมดเลย
เป็นนานไหมผัวเนี่ย
เหม็นไม่นานค่ะ
อ๋อ
เออ
สงสารอ่ะ
สงสารนางเนาะ
สงสารนางนางก็แบบโอเคแบบพยายามจะช่วยเราทุกอย่างอะไร
เออ
แล้ว
อย่างเงี้ย
สามีเราอยู่ยังไงตอนนั้น
สามีแพ้ด้วยไหมฮะ
อยู่ยังไงเขาพยายามเขาก็จะไปเคลียร์ตัวเองไปฉีดน้ำหอมไปแบบแต่คือมันไม่ใช่อ่ะมันเขาไม่ได้เหม็นคือเราอะเหม็นเขา
อ่า อืม
<laughs> เพราะเขาไม่ทำอะไรผิดแต่ก็เขาก็พยายามไม่ขัดหูขัดตาภรรยา ด
อวดสรรพีคุณหน่อย
ค่ะก็อยากกินอะไรก็สั่งให้หาให้ทุกอย่าง
อืม
เรียกว่า spoil เต็มร้อยเหรอ
กินเป็นเพื่อน ใช่ก็ spoil นะก็ดูแลดีรีบกลับมาหาวันนี้เอาอะไรกลับมาบ้านเหนื่อยไหมไปทำงานมาอยากทานอะไรถ้าเขากลับดึกคืนนี้อยากกินเบอร์เกอร์อีกไหม
อืม
เออ
เออ
วนไปซื้อเบอร์เกอร์ให้อะไร
โอ้เลิศ
เรียกว่าเป็นช่วงกอบโกยไหมคะช่วงนี้แบบ
กอบโกยค่ะตอนนี้อย่างเดียวที่ชอบที่สุดในการท้องก็คือมีคนเอาใจ
อืม
โอ้
เออ
จะมีอีกไหม
อยากมีสองคนอยู่แล้ว
เอ
อ่า
อเพราะว่า
ใช่ใช่
ได้คนเอาใจ
ได้คนเอาใจแต่เนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาใจถึงไหนล่ะ
โอ้
โอ้
อ้างได้ไงว่าลูกเราหิว
ใช่ลูกเราหิวอ้างไปหมดตอนนี้อ้างลูกไปหมดทุกอย่างค่ะ
เออ
เออ
ใช่พร้อมอยากเห็นค่ะกลัว
กลัวอะไร
หน้า
กลัว
<laughs> กลัวหน้า
เดี๋ยว
กลัวหน้าเหมือนพ่อเราอ้วนมา
โอ้ ย
ไม่ใช่อย่างนั้นแบบโอ้ยเหมือน
อยากให้เหมือนเรา
อ๋อ
เราอะไรอย่างเงี้ยหรือกลัวได้แบบว่าความสูงแม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราได้ความสูงพ่อก็จะดีใจก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นๆเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
นี่เหมือนอยากน้อยใจตั้งแต่
อะไรคะ
เบบียังไม่ออกมาเลยนะเหมือนแบบกลัวแบบน้อยใจว่าเบบีจะแบบ
กลัวเออ
บางคนเขาบอกว่าหน้า
กูแบบน้อยใจ
ใช่
เหมือนพ่อหมดเลยนะ
ไม่เหมือนพ่อ
หรือไม่เหมือนพ่อก็ได้พ่อก็หน้าตาดีแต่คือเราถ้าเหมือนเราตอนเด็กเราก็หน้าตาแย่ไง <laughs> นึกออกไหมเราก็แบบอุ๊ยจะออกมาแล้วถ้าเกิดเขาไม่น่ารักเรารักอยู่แล้วแต่ก็
เออ
นึกออกไหมก็พ่อแม่แบบเอาไงดีอ่ะ <laughs> นึกออกว่าเราต้องก็คุยกับเบนบอกว่าถ้าเขาออกมาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เราก็ต้องโจ๊กได้นะเธอให้มันเป็นแบบนึกออกปะให้แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพาไปเกาหลี
โอ้ เออ
ใช่ก็นิดนึงให้ระวังทุกอย่างทำอะไรให้ช้าลง
เอ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น
อ
ใช้ปากหาของ
เนาะหยิบอันนั้นให้หน่อย
ใช่ค่ะโอ๊ยตรงนี้มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะนี่มัน
เออ
ใช่เขาก็จะไปหยิบให้ไม่บ่น
ต้องมีเทคนิคไหมเวลาต้องแบบใช้ภาษา
ตอนนี้ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยค่ะใช้สุดฤทธิ์ใช่ค่ะ
อะไรก็ได้เลย